DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้มีเมนูมันฝรั่งอบชีสมาชวนเพื่อนๆทำกันนะ เมนูนี้ทำไม่ยากแถมอร่อยด้วย แต่ก่อนอื่นเรามาเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลย ส่วนผสมก็จะมี มันฝรั่ง เนยเค็ม ไข่แดง เกลือ แล้วก็ชีส เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วก็มาลงมือกันได้เลย เริ่มจากการนำมันฝรั่งไปล้างแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ เมื่อปอกเปลือกมันฝรั่งเสร็จแล้วก็นำมาหั่นตามในคลิปได้เลยจ้า ค่อยๆหั่นนะ ระวังมือกันด้วยล่ะ เมื่อหั่นมันฝรั่งเสร็จแล้ว ก็เตรียมตัวนำเข้าอบได้เลย อบรอบแรกด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาที เมื่ออบเสร็จแล้ว ตั้งพักรอไว้ก่อนนะ เรามาทำในส่วนของเนยกันต่อเลย เริ่มจากการนำเนยไปละลายในไมโครเวฟประมาณ สอง วินาที หลังจากนั้นเอาออกมาใส่เกลือและไข่แดง ลงไป คนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากัน เมื่อส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้ว นำไปทาด้านบนของมันฝรั่งได้เลยจ้า ทาเยอะๆเลยนะ ให้ทั่วทุกส่วน ของมันฝรั่งเลย เมื่อทาเนยเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การโรยชีสจ้า ปริมาณมากน้อยตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะ เมื่อใส่ชีสด้านบนของมันฝรั่งเสร็จแล้ว ก็นำเข้าอบเป็นรอบที่สองได้เลย ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีจ้า ว้าว เสร็จแล้ว มันฝรั่งอบชีสของเรา น่ากินมากๆเลยใช่ไหม ลองไปทำกันดูนะ ไม่ยากเลย Enjoy cooking and enjoy eating จ้า มีความสุขกับการกิน มันฝรั่งอบชีสนะ กินกับซอสมะเขือเทศก็อร่อยนะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ